สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมน้องเหลืองเฉลิมพระเกียรตินะคะ ดูสิ น้องบานได้หลายวันแล้วค่ะ โอ้ ดู ดูความดกของน้อง ดู ความดกของน้องนะคะ แต่น้องต้นนี้เพิ่งรอดมา น้องเพิ่งแตกกิ่ง ต้นนี้น่าจะเป็นสองสายพันธุ์ เพื่อนๆต้นเดียวกันนะคะเนี่ย ซื้อมาจากร้านไหนก็ไม่รู้ มันเยอะจนจำไม่ได้ค่ะ เหลืองเฉลิมพระเกียรติ ความเป็นช่อ ดูความเป็นช่อ เดี๋ยวตอนเย็นก็คงต้องตัดแล้วค่ะ แอบมีดอกตอนเราไม่อยู่บ้าน คุณยายก็ไม่กล้าตัด ดู ตัดให้แตกกิ่งแตกใบก่อน อืม สำหรับใครชอบดอกดกดอกพวงนะคะ เหลืองเฉลิมพระเกียรติไม่ผิดหวังค่ะ ขอบคุณค่ะ